มาดูอีกคันหนึ่งในบูธซูซูกินะครับสำหรับ SUZUKI NEX
อ่าครับ NEX CROSSOVER ครับผมครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า CROSSOver นะครับที่
ร้อยสิบห้าพี่ร้อยสิบห้าร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าร้อยสิบห้าไป
ร้อยสิบห้าซีซี
ร้อยสิบห้า crossover นะครับระบายความร้อนด้วย
ครับผม อ่า
ด้วยอากาศนะเครื่องตัวนี้นะจะบอกว่าเป็นแม่บ้านได้ไหมไม่รู้รถออโต้เดี๋ยวนี้ขี่กันทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เรืออากาศครับตัวนี้ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับ
คือเหมือนกับว่าเราสามารถเอารถที่เราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย
อ่ะ
สามารถไปเที่ยวได้ระดับหนึ่งเลย
ขี่ไปทำงานไปเช้าเย็นกลับทุกวัน
ได้ครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
วันนี้ วันนี้อยากจะไป
อ่า
เสาร์อาทิตย์เฮ้ยไปนอนเขากระโจมกัน
ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งยกสูงขึ้นมาจากพื้นนะฮะร้อยห้าสิบเซนนะครับและยางนี่ให้มาดูเลยลักษณะยางนี่คือพร้อมลุยเต็มที่นะครับ
อ่า ครับ ครับ เป็นยาง trail เลยนะครับเป็นยางเขาเรียกว่า
นะฮะ
all terrain ยางแบบนี้
แล้วก็เป็น tubeless ด้วย
นะครับ เป็น ไอ อาร์ ซี tubeless นะครับอืม
ใช่ครับผมพกพกอุปกรณ์เหมือนบิ๊กไบค์เลยแทงหนอนได้เลย
และอีกอย่างประเด็นที่บอกว่ามันเป็นรถลุยก็คือล้อเขาให้มาเป็นล้อสิบสี่นิ้ว
ใช่ครับผม
นะ
พร้อมรูดนะฮะ
เออ อ่ะแล้วมีจุดเด่นของเขาอีกอย่างที่มาดูกันนะครับก็คือ ตัวนี้ไม่ต้องบอกอันนี้ช่องช่องเก็บของสองช่อง
อ่านี่ก็ทั่วไป ช่องใส่เบียร์นะ
นะครับช่องใส่เบียร์
พูดกันช่องเสียบเบียร์นะครับอ่า
ตึ๊ด เซนเซอร์นะครับ
อ่า
แล้วก็เบาะนะครับ
ครับ
เบาะเขาเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างจะแคบ
อ่า
ค่อนข้างจะแคบดังนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร inseam ของช่วงขาของหลายๆคนเนี่ยมันจะลงไปได้ยาวขึ้น
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าสกูตเตอร์เนี่ย รถพวกนี้บางคันเนี่ยเบาะกว้าง
อ้วนนะฮะมันจะมันจะฉีกขาเรานะครับ
พอเบาะกว้างก็ต้อง ฉีกขาต้องถ่างขาทำให้ขาเราที่จะลงไปได้เนี่ยมันสั้นลง
ทำให้เวลาเหยียบพื้นเนี่ย ใช่
นะเท่าที่ดูแล้วก็ความยาวของเขาเนี่ยนี่ต่างจังหวัดในซ้อนสามสบายเลยนะเบาะแบบนี้
อ่าฮะเป็นรถครอบเป็นรถครอบครัวที่แท้จริงเลยนะครับ
ยาวเป็นรถครอบครัวเลย
ใช่ครับ
นะครับอ่า แล้วก็เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบห้าซีซี
อ่าตัวนี้ร้อยสิบห้าซีซีครับ
นะครับก็เครื่องเดียวกับ NEX ตัวเดิมนะ
ใช่ครับตัวนี้ก็คือเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็
เครื่องเดียวกัน นะครับ นะครับก็
ทำให้มันดูลุยมากขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ
มาในราคา
ตัวนี้ราคาอ่าราคาแนะนำที่
ราคาแนะนำที่
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับผม
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับราคาอาจจะขึ้นลงได้แล้วแต่ระยะทางค่าขนส่งนะครับแล้วก็บางครั้ง
อ่า
จัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูว่าไฟแนนซ์ไหนอะไรยังไงนะครับเขาก็จะมียอดจัดของเขาอยู่นะครับเออ
อ่านะครับ ก็อยู่ ใช่ครับก็คุยกันหน้างานนะใช่ครับผม
มาลองดูมอคอมตัวจริงกันได้ที่งานแล้วก็ที่
ครับ
dealer ซูซูกิใกล้บ้าน
ทั่วไปนะครับใช่ครับผม
นะครับของ ในโซนฝั่งคนนี่ไปไปที่ไหนสุพาได้ไหม
อ่าอ้อมใหญ่ได้ครับได้ครับ
ที่อ้อมใหญ่ได้นะอ้อมใหญ่มันอยู่นครปฐมแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถึง มันอยู่
นะครับก็ไปติดต่อคุณเก้นได้นะครับคุณเก้นได้นะครับแล้วก็
อยู่ตะเข็บ ครับผมครับยินดีครับผม
เข้าไปแซวกันได้ที่แฟนเพจ
อ่าเกนโตมะไบแอนอีนะครับผม
เกนโทมะ นะครับ ไม่ค่อยมีสาระอะไร
อ่าลงไปเรื่อยครับใช่เน้น
ถ้าคนชอบถ้าคนชอบอ่าแต่ว่าก็มีมีอะไรอัปเดตกันมาเรื่อยๆนะครับอืม
เน้นแบบไร้สาระไปเรื่อย ใช่ครับผม
มีทั้งหมดกี่สีลืมบอกเลย
อ๋อตัวนี้นะฮะ เอ
สี
ตัวนี้จะมีเหลืองนะครับ
ดำแดงดำเหลืองแล้วก็ดำล้วน
อ่าครับ ใช่ครับมาสามสีนะครับในคือในงานเนี่ยถ้ามาเนี่ยจะได้ครบดูครบสามสีเลยตัวเป็นๆเลยนะฮะ
นะครับ อืมลองคล่อมได้ก็มีทั้งแบบที่ขึ้นขาข้างคู่แบบนี้แล้วก็
ใช่ครับ แล้วก็มีให้ลองระยะจริงด้วยนะฮะ
ใช่ลองนั่งคล่อมดูได้นะครับอาจจะเป็นรถที่แบบ
นะครับผม
หลายๆคนนึกไม่ถึงว่ามันจะมา
ใช่ครับแม้แต่ผมก็ยังนึกไม่ถึงเลยครับ
แต่ อ่ะแต่ในเมื่อมันมาแล้วจะบอกว่ามันน่าไม่น่าสนใจไหมผมต้องบอกว่าเมื่อสักประมาณสักปี หนึ่งสี่หนึ่งห้าเราเห็น Yamaha ที พีเอ็กซ์
อ่าครับผม
นะครับในยุคนั้นกับยุคนี้ ตลาดมันไม่เหมือนกันแล้ว
อ่าฮะ ใช่
นะครับคนอาจจะเริ่มมองอย่างนี้มากขึ้น
ครับผม
แต่กี้ผมก็เห็นนะมี
หลายๆคนก็สนใจใช่ชอบมัน
หลายๆคนอ่ะมาลองคล่อมมาลองขอดูใบราคาอยู่นะครับเออแล้วก็ได้ยินเลยด้วยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อ
ใช่ครับ อ่าฮะ
เออนะครับอาจจะเขาเรียกว่าอะไร ดูเป็นมานอกสายตา
ใช่ครับผม
แต่ก็อาจจะแทงได้แบบมืดๆจู่ๆก็ขายไหลๆไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ
อ่า เพราะซูซูกิก็ขายความทนทานของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะฮะใช้แล้วคุ้มค่านะฮะยืนยาวกับเราไปตลอดยาวนานเลยทีเดียวเชียว
ใช่ใช่ใช่ ครับ อ่า คือผมผมเป็นคนเลือกรถใช้รถซูหลายคันก็เราบอกว่า
นะครับผม อ่าฮะ
เฮ้ยบางคนบอกว่าซูซูกิอ่ะศูนย์มันไม่เยอะ
อ่าแต่หลังๆมันอัปเกรดขึ้นเยอะครับครับ
ผมพูดเลยนะ ก็มันไม่ต้องเข้าศูนย์บ่อยเนี่ย
อ่าอันนั้นก็ถูกครับ
เข้าตามระยะแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
นอกนั้นผมไม่เคยเจอปัญหาอะไรกับรถซูซูกิที่แบบว่านู่นนี่นั่นจุกจิกต้องไปหาศูนย์ต้องไปเคลมไม่มี
อ่าถูกครับผม
นะครับถึงระยะเราค่อยไป
ใช
แล้วค่อยมาดูบางทีแบบถึงระยะแล้วโหพี่ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้งเฮ้ยเปลี่ยนเถอะเราเปลี่ยนตามระยะดีกว่า
่ อ่ากลายเป็นว่าเราต้องมาเสนอศูนย์เพิ่มเข้าไปอีก
นะครับ ก็ ยังไงก็ตามซูซูกิก็มี dealer อยู่ทั่วประเทศ
อ่าใช่ครับผม
นะครับลองเข้าไปดูที่ dealer ตอนนี้ได้ข่าวว่ารถถึง
ครับ
dealer แล้ว
ใช่ครับผม
หลายๆ dealer นะครับสำหรับ SUZUKI NEX หนึ่งห้าห้า Crossover นะครับ
Crossover นะครับครับผม ครับผม